สวัสดีครับ ชาว Seven Knights ทู Server Global ทุกคนเลยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมเอสิตฟ้าครับ วันนี้อยู่กับการอัปเดตเกมนะครับ ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกห้า นะครับ ก็เป็นการปรากฏตัวของทากะนั่นเองนะครับอ่ะเราไปดูอัปเดตกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับ ตัวละครตัวแรกนะครับที่เข้าเกมมาใน patch นี้นะครับ ก็มีตัวเดียวนะครับ ก็คือทากะนั่นเอง ทากะเนี่ยนะคะเป็นตัวละครที่ใช้งานใน พี วี อี นะครับถ้าจะอธิบายแบบสั้นๆ ง่ายๆเลยก็คือเป็นตำแหน่งของเดลโลนนะ ใครที่เคยใช้เดลโลนอยู่ใน พี วี อี นะครับ ก็สามารถใช้ทากะทดแทนได้ เพราะว่าทากะเองเนี่ยเป็นตัว buff นะครับ buff damage ให้ทีม แล้วก็ตัวเองก็มี damage ให้ทีมด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของทากะเนี่ยจะมี buff ถึง สอง อย่างด้วยกันนะครับ แต่ว่าเดลโลนเนี่ยจะมี buff แค่อย่างเดียวใช่ไหมก็เลยทำให้ทากะนะครับจะเป็นตัวละครที่อยู่ในตำแหน่งนะครับ ใกล้เคียงกันกับเดลโลนนะครับ หรือว่าใช้แทนเดลโลนนั่นเองครับ ถามว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยต้องการเปิดทากะไหมผมคิดว่าในช่วงที่เพิ่งเริ่มเล่นเนี่ยนะครับไม่จำเป็นต้องรีบเก็บทากะก็ได้เพราะว่าตัวเกมแจกเดลโลนมาให้ใช้เดลโลนไปก่อนก็ได้ครับเพราะว่าเดลโลนเองก็ใช้ พี วี พี ได้ด้วย ส่วนผู้เล่นที่เล่นมาระดับหนึ่งแล้วนะครับเป็นเอ่อ ตัวละครที่ควรเก็บ เพราะว่าทากะเป็นตัวละครประเภทโจมตีครับมันเพิ่ม Codex พลังโจมตีให้ทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถตีแรงขึ้นแม้จะไม่ใช้ทากะก็ตาม ส่วนผู้เล่นระดับ End Game นะครับจำเป็นต้องเปิดทากะ เพราะว่าใน meta ตี raid boss นะครับ raid guild ของ Seven Knights เกาหลีเนี่ยนะครับเขาใช้ทากะเป็นตัวลากนะครับ raid ไฟฟ้านะครับมันจะทำ damage ได้สูงกว่าเดลโลนนะครับแล้วก็เอ่อถ้าเกิดเป็นผู้เล่นทั่วไปที่ไม่ได้เล่น End Game มากขนาดนั้นนะครับคุณก็ยังไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ เพราะว่าการเล่นทากะเนี่ยจะเล่นค่อนข้างยากพอสมควร เนื่องจากว่ามันต้องเดินหลบ skill แบบเดลโลนเลย คือไม่ให้โดน skill เลยนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันตายได้นะ อันนี้ก็จะยากหน่อย แต่ถามว่าคะแนนสูงกว่าไหมสูงกว่านะครับ อ่านี่ก็ตัดใจดูแล้วกันว่าเพื่อนๆเนี่ยจะใช้คอนเทนต์ End Game หรือเปล่านะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันเป็นตัวประเภทโจมตีนะครับ ยังไงก็ได้ Codex โจมตีอยู่แล้ว ถ้าเป็นไปได้ก็เก็บเถอะนะครับ โอเค มาดู skill กันดีกว่านะครับ ไม่มีอะไรเยอะมากครับ passive เพิ่มเจาะเกราะให้ทีมนะครับผมนะเลเวลยี่สิบนะครับ เพิ่ม สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะเลเวลสิบเจ็ดน่าจะประมาณ สิบ สิบห้า สิบหกเปอร์เซ็นต์อะเนาะนะครับ skill active นะครับ มี skill buff นะครับ เพิ่ม damage เป้าเดี่ยว อ่า นี่ไงฮะ มันเลยทำให้ตัวละคร damage เราตีแรงขึ้นเยอะมากครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์น่ะนะครับ เยอะมาก ที่เหลือจะเป็น skill damage ครับ skill นี้ก็จะเป็น skill damage นะหนึ่งเป้านะครับแล้วก็จะตีแรงขึ้นตามจำนวนสถานะเลือดไหลที่ศัตรูติดนะครับแล้วก็จะมี skill ที่แปะเลือดไหลได้ก็คือ skill นี้นะครับเป็น skill พุ่งทำ damage นะครับแล้วก็จะมี debuff นะครับเพิ่ม damage ที่ได้รับนะครับก็คือเอ่อมันเป็นตำแหน่ง sub ดี พี เอส อะท่านผู้ชม มันถ้าพูดตรงๆก็คือมันคล้ายๆกับราเชลเดลโลนคริสนะครับประมาณนั้นแต่ว่า option ในการ buff จะแตกต่างกันนิดหนึ่งอย่างใน raid ไฟฟ้าเนี่ยนะครับเราจะไม่ได้ใช้ราเชลใช่ไหมแล้ว เออเราจะมีคริสลดเกราะนะครับแต่ว่าเราจะไม่มีตัว debuff เพิ่ม damage นะฮะทากะเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เพิ่มเจาะเกราะแล้วก็ debuff เพิ่ม damage ให้นะครับทำให้เราสามารถ boost damage ได้ค่อนข้างครบเครื่องนะอ่าแล้วก็จะมี skill combo คือกดซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับทำให้ติดเลือดไหลได้โอเคพอติดเลือดไหลได้เนี่ยปุ๊บ skill อีก skill หนึ่งก็จะแรงขึ้นไปด้วยนะครับ ulti ครับก็จะเป็น skill โจมตีเหมือนเดิมครับมีแปะเลือดไหลได้ครับผมแล้วก็เอ่อถ้าเกิดอีกฝ่ายเลือดไหลอยู่เนี่ยก็จะตีแรงขึ้นอีก หนึ่งพัน กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะแรงมากนะครับอ่ะส่วนสถานะเลือดไหลก็ทำ damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับตามสัดส่วนของ เอช พี นะครับทุกๆห้าวิเป็นเวลายี่สิบวินั่นเองนะครับอยู่ยี่สิบวิก็แปะซ้อนได้เรื่อยๆนะครับถ้า skill เรา cooldown ทันนะ โอเค skill ของทากะก็ประมาณนี้ครับ สั้นๆก็คือเป็นตัว buff พี วี อี นะครับมี damage ในตัวเองนะครับเล่นกับสถานะเลือดไหลนั่นเองนะครับนี่ก็คือในส่วนของทากะครับตามนั้นเลยนะฮะเอาล่ะ เราไปดูอัปเดตอื่นๆกันต่อเลยดีกว่านะครับอย่างที่สองครับอุปกรณ์เฉพาะใหม่สองอย่างเรียกได้ว่าเอ่อ อุปกรณ์เฉพาะใหม่เนี่ยของ S เนี่ยถามว่ามาเร็วไหมถือว่ามาเร็วถ้าเทียบกับ patch เกาหลีแต่ผมมองว่าดีแล้วเพราะว่าถ้าเกิดมันมาช้ากว่านี้เนี่ยมันจะทำให้โอกาสการได้ใช้งานเนี่ยน้อยลงไปอีกแทบจะเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับอย่างในตอนนี้เนี่ย S ก็ยังพอเป็นตัวละคร option ที่ใช้งานได้ดีอยู่ในทีมสถานะ หลักๆคือเราใช้ทีม S ในทีมสถานะนะครับเช่นทีม Full Death ตอนนี้ตอนนี้ทีม Full Death บนๆเขาก็ยังเล่นกันอยู่โดยที่เขาจะถอดตัวป้องกันออกไปหมดเลยเช่นถอดคาม่าถอดเอ่อรินที่เป็นตัว ตาบอดนะครับออกไปนะครับแล้วก็เน้นไปที่สถานะ Death หรือว่าสถานะใบเป็นหลักนะครับในส่วนของของรัก S เนี่ยนะครับไม่ได้ช่วยให้สถานะมากขึ้นหรือไม่ได้ช่วยให้ S เร็วขึ้นไม่ได้ช่วยให้ S ลดเกราะได้มากขึ้นแต่ว่าจะช่วยให้ S ยืนได้นานขึ้นครับเพราะว่าของรักของ S เนี่ยนะครับตอนที่เป็น skill สองนะครับ skill ผ่าจันทรานะครับผ่าคูณสองเนี่ยนะครับผมมันจะ มีเอฟเฟกต์เพิ่มสองอย่างอย่างแรกคือเพิ่มแก้สถานะให้ตัวเองได้สามารถใช้ได้แม้จะขยับไม่ได้นะครับก็คือว่าถ้าเกิด S มันติดสถานะเนี่ยมันสามารถกดท่าสองเพื่อคลายสถานะออกมาได้นะครับหลังจากที่มันกดท่าสองนะครับตามปกติแล้ว ขณะที่มันไล่ท่าสองเนี่ยมันจะมีสถานะไร้พ่ายอยู่นะครับประมาณสองวินะครับ หนึ่งถึงสอง วิแต่หลังจากใส่ของลับไปแล้วนะครับมันจะแจก buff ให้กับตัวเองเลยนะครับสิบวินาที ทำให้ในระหว่างนี้เนี่ย S จะไม่โดน damage เลย แล้วก็สามารถใช้เอ่อไม่ติดสถานะใดๆนะครับ ค่อนข้างจะช่วยให้การันตีว่า S เนี่ยสามารถออก หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ยืนเคาะไปจนเก็บเกจแล้วเกจเต็มนะครับ กด ulti ได้ เพราะว่าสถานะไร้พ่ายเนี่ยมันก็ต้านการลดเกจด้วย ถ้าเกิดมันทำงานเหมือนประดับภาพลวงใช่ไหมครับทำให้ S เนี่ยได้โอกาสเล่นมากขึ้นนะครับ และแน่นอนว่า ถ้า S ยืนหน้านะครับ สมมุติว่าทีมเดทเอา S ไปยืนหน้าแล้วกันนะ มันก็จะสามารถแทงทีม speed ได้นานขึ้นด้วยครับ เพราะว่ามีไร้พ่ายถึง สิบ วินาทีนั่นเองนะครับ สิบ วิของทีม speed เนี่ยก็ถือว่านานมาก เพราะว่าทีม speed เนี่ยประมาณ สิบห้า วิเนี่ยมันจะเริ่มล้มระเนระนาดแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราแทงได้ตั้ง สิบ วิเนี่ยเราก็จะเพิ่มโอกาสที่ทีมเดทจะสามารถพลิกกลับมาชนะได้เหมือนกันนะ แต่ว่า ถ้าอยากจะชนะทีม speed ด้วยเนี่ยผมเชียร์เป็นเล่นเป็น build ที่มีรินนะครับ เพราะผมเองก็ โดนรินข้ามบ่อยแล้วนะครับ โอเคนะฮะต่อมาครับของรักอีกตัวหนึ่งคือของรักของกิลาฮานครับ อันนี้เป็นของรักที่ค่อนข้างทรงพลังมากๆอีกอันหนึ่งใน พี วี อี นะ เพราะว่า จะเปลี่ยนจากการลดเกราะของ skill ultimate ของกิลาฮานนะครับที่ลดเกราะแบบเยอะมากประมาณ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมนะครับจาก แปด วิเนี่ยเป็น ยี่สิบ วิเลยทำให้เราสามารถทำ damage ต่อเนื่องได้มากขึ้นนั่นเองนะ อันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าแต้ม rate ใบนะครับพุ่งพล่านอีกแล้วนะครับในสัปดาห์นี้นะ โอเค อย่าลืมไปทำกันนะครับ ต่อมานะครับ อัปเดตสัตว์เลี้ยงระดับตำนานบวกตัวใหม่นะครับรินนั่นเองครับผมในที่สุดก็มาจนได้นะ รินเนี่ยนะครับเป็นตัวละครสัตว์เลี้ยงสายสถานะคล้ายๆกับคริสแดงบวกนะครับแต่ว่าตัวรินเนี่ยจะเป็น option ทีมถึกซะมากกว่า ตัวคริสเนี่ยจะเป็น option ทีม speed หรือว่าทีม damage ก็คือมันจะเหมาะกับทีม death แล้วก็เหมาะกับทีม damage ใช่ไหมครับส่วนรินเนี่ยจะเหมาะกับทีม death แล้วก็ไปทางทีมถึกนะครับสองทีมนะครับมากกว่านะ แล้วก็ถ้าพูดถึงใน option ทีม death เนี่ยนะครับริน buff ค่อนข้างโหด แต่ว่าข้อเสียของรินที่รินไม่มีเนี่ยก็คือการรี cooldown skill เหมือนกับคริสนั่นเอง สัตว์เลี้ยงคริสเนี่ยสามารถรี cooldown skill ได้ทำให้สามารถเบิ้ล death ได้ไวนะครับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ได้ต่อเนื่องเลย แต่ว่าของรินเนี่ยนะครับจะเหมือนกับสัตว์เลี้ยงตัวอื่นๆที่ไม่ใช่สายลด cooldown ก็คือออก หนึ่ง สอง สามปุ๊บแล้วก็หยุดไปก่อน แล้วก็ตีลด cooldown ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ด้วยความที่รินเนี่ยมันเป็นสายถึกอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ มันเน้นเกมยาวอยู่แล้ว มันจะเป็น feeling เหมือนกับเราเล่นสัตว์เลี้ยงคารินครับผม อะไรประมาณนั้นนะครับ คือค่อยๆนวดไปเรื่อยๆนะ มาดู skill กันนะครับ skill ใช้งานนะครับ เพิ่มเกจ ultimate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเลข ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมีนัยสำคัญนะครับ เพราะว่าเรามีอุปกรณ์เซตใหม่ที่เพิ่งเข้ามา patch ที่แล้วนะครับ นั่นก็คือเซตหมิง เซตหมิงเนี่ยใส่ สอง ชิ้นเริ่มเกมมาเกจ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่า ถ้าเราอยากจะให้ตัวละครตัวไหนออก ultimate เร็วเป็นพิเศษนะครับ สมมุติว่ามีแล้วกันนะสักตัวหนึ่งในทีมเนี่ยอาจจะเป็นเอสปาดาหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็สามารถใส่หมิง สอง อันนะครับ แล้วกดสัตว์เลี้ยงรินเข้าไปโป้งนะครับ มาถึงเปิดมากด ultimate เลยนะครับ เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆนะฮะ แล้วก็ที่ สอง ครับ เพิ่มอัตราติดสถานะนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์นาน ห้าสิบ วินาที มันนานกว่าสัตว์เลี้ยงคริสแดงบวกนะ เพราะว่าเอ่อตัวรินไม่มีเบิ้ล skill มันเลย buff ให้นานกว่า เพราะว่าต้องใช้เวลาในการวน skill นานมากนะครับอ่ะอันนี้ก็คือเหตุผลที่มันให้มา ห้าสิบ วินะนะครับ ต่อมานะครับ passive ทั่วไปเหมือนเดิมนะครับ มีเพิ่มเวลาต่อเนื่อง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมือนกับคริสแดงบวกนั่นเองนะ ถ้าจะพูดให้ถูกเนี่ยต้องบอกว่ามันเพิ่มนานกว่าคริสอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย อันนี้เนี่ยนะครับค่อนข้างจะสำคัญอยู่เหมือนกันนะครับ การที่รินเพิ่มสถานะเพิ่มเวลานะ เพิ่มเวลาติดสถานะเนี่ยนานขึ้นมากกว่าคริสแดงบวกเนี่ยนั่นหมายความว่าลูด้วนกับสัตว์เลี้ยงลูด้วนเนี่ยนะครับหรือสัตว์เลี้ยงอีวานเนี่ยจะการันตีเลยว่าไม่สามารถกันสถานะ dead ได้อีกต่อไปแล้วนะครับ แต่เดิมเนี่ยนะครับคริสกับเอสปาด้าสัตว์เลี้ยงคริสเนี่ยมันจะยังมี gap ส่วนต่างกันเล็กน้อยทำให้ไม่ได้การันตีขนาดนั้นว่าจะสามารถฆ่าได้หรือว่าชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้คือจะแปะนานเลยนะครับ นานมาก ก็สืบเนื่องมาจากการที่ลินไม่มีเพิ่ม skill ด้วยนั่นแหละนะครับ ต่อมาลินมี passive นะครับลด cooldown สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่คริสไม่มีนะครับ มีเพิ่มป้องกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับทำให้เหมาะกับทีมถึกแล้วก็ dead แบบยื้อมากขึ้นนะครับ รวมถึงถ้าตัวละครนะครับจะตายนะครับจะ buff อำพรางนะครับ อันนี้ใช้แอบยากเล็กน้อยเหมือนกัน ถ้าเอ่อแต่ว่าอ๋อมันต่ำกว่า สามสิบ เนาะมันเยอะอยู่ คือต่ำกว่า สามสิบ ที่ผมจะพูดก็คือว่ามันไม่มี buff อมตะให้ คือก่อนตายปุ๊บเนี่ยจะหายตัวนะครับ ไม่มีอมตะให้นะ แปด วินะครับ อันนี้จะเป็นหายตัวแบบเซอินกับมิสเตอร์เวทนะครับอ๋อแล้วก็เอ่อตัวของรินจะไม่มีเพิ่ม สถานะเป็น passive นะครับ ถ้า buff หมดคือหมดเลยนะ อันนี้คือข้อเสียของรินนะครับ ข้อเสียของรินคือ buff เพิ่มสถานะ นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นาน ห้าสิบ วิ แต่พอ buff หมดแล้วหมดเลย ต่างจากสัตว์เลี้ยงคริสที่จะมี passive เพิ่มสถานะอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้มันสามารถ boost สถานะได้ไปจนจบเกมนะครับ ของรินเนี่ยจะ boost แค่ช่วงต้นเกม ห้าสิบ วิแรกเท่านั้นนะครับ มีความแตกต่างกันนะครับ ส่วนของรินก็จะเป็นการเล่นถึกยื้อมากกว่า ก็แม้ว่าโอกาสติดช่วงหลังจะน้อยกว่า แต่ก็ยังมีโอกาสในการปั๊ม skill ไปเรื่อยๆนานกว่า เพราะว่าถึกกว่านั่นเองนะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างสัตว์เลี้ยงคริสกับสัตว์เลี้ยงรินนะ ก็แล้วส่วนตัวผมสนใจสัตว์เลี้ยงรินมากกว่า เพราะว่าเล่นเกมยาวเนี่ยเอาถึกน่าจะดีกว่านะครับ อ่ะประมาณนี้ อีกอย่างหนึ่งนะครับสัตว์เลี้ยงคริสมันจะสู้สัตว์เลี้ยงโคเซตยากในช่วงแรก เพราะว่าสัตว์เลี้ยงโคเซตเนี่ยมีตั้งสถานะห้าเอ่อสิบห้าวิใช่ไหมครับ แต่ว่าสัตว์เลี้ยงรินเนี่ยนะครับมัน buff ถึง ห้าสิบ วิเลยนะครับ อยู่ยาวๆไปนะ โอเคนะครับ ต่อมาคอนเทนต์ใหม่ครับ เป็นหอคอยระดับปกติครับผม ก็จะเป็นหอคอยชั้นที่ยากขึ้น เริ่มจากชั้นหนึ่งใหม่อีกรอบหนึ่งนะ มีการเพิ่มมา สิบ ชั้นนะครับ เอ่อสำหรับทั้ง สิบ ชั้นเนี่ยนะครับ มีบอสสองแบบเนาะ ก็ทีมที่ผมแนะนำคร่าวๆเป็นตัวแท้งตัวหนึ่งยืนหน้านะครับ แล้วก็ตัวยิงไกล สาม ตัว เป็นโคเซตเป็นคริส แล้วก็เป็นตัว sup ตัวหนึ่งเช่นรีน่า หรือว่าจะเป็น คางูระก็ได้นะครับ เพราะว่าเอ่อบอสเนี่ยจะมี skill ที่เป็น skill วงกลมรอบตัวนะครับเราถ้าเราใช้ตัวยิงไกลเนี่ยมันจะอยู่นอกระยะ skill บอสแล้วก็เราเอาตัวแท้งเนี่ยเดินออกได้นะครับ แต่สำหรับเอ่อชั้น สิบเนี่ยนะครับมันต้องการค่าพลังแค่ สองแสนหกหมื่น เองนะ ผมคิดว่าไม่น่าจะยากเกินไป เอาจริงๆน่าจะ auto แล้วกดสัตว์เลี้ยงอมตะได้เลยนะครับ อืมนะครับไม่ยากมากนะ ตัวบอสเนี่ยรู้สึกว่าจะมีสถานะเผาไหม้นะครับ เราอาจจะเอารูด้วนไปแทงนะครับ จะทำให้เล่นได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะ ต่อมาครับมีการเพิ่มแผนการรบใหม่ครับ เพื่อเพิ่มความหลากหลายในการเล่นนะ ถึง หก แผนด้วยกันนะครับ จู่โจมป้องกัน speed critical สกัด แล้วก็แทรกแซง สอง นั่นเองนะ เรียกได้ว่าน่าสนใจมากไหนมาดูคร่าวๆนะครับว่าเออมีอะไรบ้างนะครับ เอ๊ะผมเปิดแบบนี้ได้ไหมนะ อ่ะโอเค มี speed อันนี้จู่โจมสองใช่ไหม speed ยืนหน้า เพิ่มสถานะตรงกลางเหรอ แล้วก็เพิ่มโจมแถวหลัง อันนี้จะมี option บรรทัดเดียวแต่ว่าให้เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงนะครับ น่าสนใจข้างหน้าเร็วตรงกลางสถานะ คาม่าแทโอ นะฮะข้างหลัง damage อ่าโอ้ยอย่างนี้ก็เล่นทีมพิสัยไกลได้เหมือนกันนะ คือถ้าเล่นแบบนี้เนี่ยพิสัยไกลจะ speed น้อยลงแต่ว่าได้โจมตีแรงนะครับ ก็น่าสนใจอยู่ ป้องกันสองเขาน่าจะเป็นลด damage นะครับ กับต้านเจาะเกราะอืม ก็แอบเหมาะกับ meta damage ปัจจุบันนี้ เพราะว่า meta damage ปัจจุบันนี้มีแทโอเจาะเกราะนะ มีลด damage ลด damage นะครับ speed แล้วก็ลด cooldown อันนี้แผนตีเร็วสองนะครับ เพิ่ม speed เพิ่ม speed เพิ่ม speed ธาตุมืด เพิ่ม speed แล้วก็เพิ่ม speed ธาตุโจมตีเหรอ น่าจะมีเปอร์เซ็นต์ speed ที่สูงขึ้นกว่าแผน speed หนึ่งเนาะ แต่ว่ามันล็อกล็อกประเภทนะครับ โอเค critical สอง ข้างหน้าเป็นลด damage ต้านสถานะ ตรงกลางเป็น speed เหรอ แล้วข้างหลังเป็น critical damage กับพลังโจมตี อ๋อ เป็น เป็นรูปแบบ critical ที่ไม่ได้ buff critical นะครับ ก็โอเคแหละนะครับ เป็นเอ่อเป็นแผน damage นั่นแหละว่าง่ายๆนะครับ ของตัวประเภทโจมตีนะ โอเค สกัดสอง สกัดสองเมื่อก่อนจะเป็นบล็อกข้างหน้าสองตัวเหลือตัวเดียว แต่ว่ามีต้านสถานะเพิ่มเข้ามานะครับ ต้านสถานะสองอันเลยเหรอโอ้ตัวแทงต้านสถานะหมดเลยนะเนี่ย อืม น่าสนใจ ประสิทธิภาพบล็อก ประสิทธิภาพบล็อกนี่มันทีมถึกต้านสถานะใหม่นี่ว่า ส่วนข้างหลังเนี่ยจะเป็นเจาะเกราะกับโจมตี อันนี้เหมาะกับทีมถึกเซอินนะ เพราะว่า เอ้ย อันนี้มันทีมชิบหายละ ถ้าถ้าแผนนี้เข้าเนี่ย คารินมันจะได้ต้านสถานะเพิ่ม ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยนะท่านผู้ชม คือตอนแรกเนี่ย ถ้าเป็นแผนยุทธวิธีเก่าเนี่ยนะครับ เอ่อ คารินเนี่ยจะไม่ได้รับ buff ต้านสถานะจากแผนทำให้คารินเนี่ยนะครับมีต้านสถานะน้อยกว่าตัวที่เป็นตัวแท้งยืนข้างหน้าด้วยซ้ำนะ แต่ว่าถ้าเป็นแผนนี้เนี่ยนะครับจะทำให้คารินเนี่ยได้รับ buff ต้านสถานะเพิ่มอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ย ถ้าทีมคริส ไม่ได้ใส่ S มาเนี่ยนะครับ น่าจะมีปัญหาเหมือนกัน แม้ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงคริสแดงบวกเนี่ย ก็น่าจะจำเป็นต้องใช้คริสและถ้าเกิดทีมถึกเขาเล่นเป็นแผนนี้นะ ไม่งั้นเนี่ยน่าจะ dead คารินยากครับ อ่าอาจจะ dead ไม่ติดเลยด้วยซ้ำนะ ถ้าไม่ใส่ S มาช่วยนะอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่าเอ่อตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเราใส่ S มาด้วยเนี่ย มันก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม ถ้าเกิดเราเจอแผนนี้เข้าไปเนี่ย รับรองอัตราติด dead skill สองเนี่ยมันจะน้อยมากครับ แต่ skill หนึ่งยังติดอยู่นะนะครับ โอเค ข้างหลังก็เป็นเซอินเจาะเกาะเบิ่มๆนะครับ สวยมากแซงแซงสองนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ speed สถานะนะครับ แล้วก็มีลด cooldown เพิ่มต้านเหรอ ข้างหน้าเพิ่มสถานะตรงกลางเพิ่มต้านใช่ไหม ก็น่าจะเป็นพวกอลิสเนาะตรงกลางเป็นอลิส ข้างหลังเป็น speed กับโจมแบบไม่มีเงื่อนไขด้วย ว้าว เอ้ยนี่มันทีม เอ่อ พิสัยไกลอลิสได้นะ เออพิสัยไกลอลิสได้ คือคาม่าโดดไปเพิ่มสถานะล้มได้ โดดไปเตะได้ปุ๊บนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยอลิสจะเป็นต้านซีซีข้างหลังเนี่ยได้ speed ได้โจมรู้สึกจะเยอะด้วยนะ ไม่รู้ว่าเยอะกว่าทีมเออแผนปืนใหญ่หรือเปล่านะครับ อันนี้น่าสนใจนะ อ่ะมาดูอันอื่นกันบ้างครับ อย่างอื่นเนี่ยมีการปรับปรุงนะครับในส่วนของ quest รายวันนะครับ ซึ่งผมเพิ่งรู้ว่า quest รายวันเนี่ยเลเวลที่แตกต่างกันเนี่ย quest จะไม่เหมือนกันด้วย แต่เอาเป็นสรุปโดยรวมแล้วก็คือว่าของรางวัลมันจะเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ อาจจะไม่ได้เยอะมากหรอกแต่ว่าก็เยอะขึ้นนะนะครับ ตรงนี้นะ mission รายเดือนเช่นเดียวกันครับ มีการปรับเปลี่ยนนะครับ มีการเพิ่ม quest ให้ยากขึ้นเล็กน้อยนะอ่ามีการเพิ่มเนี่ยนะครับหลังเปลี่ยนเพิ่มขึ้นมายากขึ้นนิดนึงนะครับ จริงๆมันก็เป็นสิ่งที่เราทำทุกวันอยู่แล้วแหละมันผ่านอยู่แล้วนะครับ แล้วก็หลักๆ คือจะเป็นการเพิ่มของรางวัลนะครับซะส่วนใหญ่นะ ต่อมาครับ ระบบสถิติครับ ก็ได้มีการเพิ่มในส่วนของ dungeon นรกบัวแดงเข้าไปแล้วนะครับ ก็คือ raid โอโรจินั่นเอง สามารถไปดูตัวอย่างของตัวละครที่เพื่อนๆใช้กันได้นะครับอ่าประมาณนี้นะ อื่นๆครับก็จะมีในส่วนของ guild war รอบใหม่นะครับ ซึ่งชุดคอสกิลก็ยังไม่มานะ เพิ่มอัศวินคนใหม่ลงใบเลือกนะครับ เอ้ยใบเรียกนะครับต่างๆนะครับ ก็คืออาริสนั่นเอง อันนี้ก็คือพวก เอ่อใบ craft นะครับ หรือว่า login ยี่สิบเก้า วันรายเดือนใช่ไหมก็น่าจะมีอาริสแล้วนะครับ ตอนนี้นะ ต่อมานะครับ มีการปรับปรุงทั่วไปนะครับ ก็คือการจับคู่กิลซ้ำนะครับ เจอกิลโดเดิม ของกิลระดับสูงเนี่ยนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงแล้ว แต่ผมไม่เคยเจอนะ โค้ด มาสมบัตินะครับ หมดแล้วนะครับผมนะ แก้ไขนะครับอัศวินเชนะครับ ใส่ costume พันแปดร้อย บาทนะครับ แต่ว่าไม่สามารถ cancel animation ได้ สามารถแก้ไขได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แก้ปัญหาคายเสียงดังครับผม แม้ว่าปิดเสียงเกมแล้วเสียงก็ยังดังอยู่นะครับ แก้ปัญหา dungeon ความทรงจำของเจฟนะครับ เสียงพากย์เพี้ยนเป็นเกาหลีนะครับ ปรับเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค กิจกรรมครับผม กิจกรรมรอบนี้นะครับฟิลล่าสมบัตินะครับ มาในธีม Hot Summer นะครับผม highlight item ก็ประมาณว่ามีใบสุ่มตัวแดงหนึ่งตัวนะครับอ่าใบเรียกอุปกรณ์แดงนะครับ ตัว costume สามร้อยใบวิแจก costume เยอะนะครับ รอบนี้ชอบ กิจกรรมแฟชั่นโชว์นะครับสี่สัปดาห์นะครับ นี่อยู่ หนึ่ง เดือนเลยนะ เอ่อ จะมีได้มาจากไหนเนี่ยนะครับ กิจกรรมนะครับ โดยสามารถรับกล่องแฟชั่นนะครับ อ่าทำ quest สักอย่างหนึ่งใช่ไหมอ่ะไปไปประกาศโอเคไปดูก่อนนะครับ ไหนดูซิ mission แฟชั่นโชว์อ๋อจัดสี่กิจกรรมนะครับ มีกิจกรรมรวมกล่อง mission เช็คชื่อ mission พิเศษนะครับ ใช้แผนที่ mission พิเศษตะลุย raid นะครับทำ quest ให้ครบนะครับ ก็จะได้กล่องมาในกล่องเนี่ยโอ้โหมีเยอะแยะมากมายมี mission อ๋อมี quest เยอะแยะเลยนะครับอ่ะนี่นะครับก็เป็นของทั่วไปนะ costume อุ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้กล่องนี้มันแจก costume เยอะจังเลยอะ เอ๊ะทำไมมันดูเยอะจัง รางวัลนี่คือแบบไหนนะ กิจกรรมที่มอบตั๋ว costume ตามจำนวนกล่องแฟชั่นที่ได้รับภายในระยะเวลาที่กำหนด อ๋อ ถ้าเราเก็บกล่องแฟชั่นได้เยอะเท่าไหร่ก็คือจะได้ของรางวัลเป็นสิ่งนั้นอย่างนั้นเหรอ อืม ถ้าเกิดเรามี แปดสิบ กล่องเนี่ยมันจะให้ทั้งหมดไหมนะ น่าสนใจนะครับผม อ่ะประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะมีกิจกรรมเช็คชื่อนะครับ ก็จะได้กล่องแฟชั่นนะครับ เห็นไหมเต็มเลยนะอุ๊ยง่ายๆนะครับ สบายๆ กิจกรรมคอนเทนต์สองกิจกรรมนะครับ ตี raid นะครับ เอ่อ วาเรียนนะครับ กับเพิ่มจำนวนครั้งในการลง dungeon Elixir อันนี้อย่าลืมไปรีกันนะ Elixir เพิ่ม เอ่อจำนวนครั้งนะครับ ส่วน raid วาเรียนทำให้ง่ายขึ้นนะครับ ใครที่ยังไม่ผ่านก็ไปเคลียร์ได้ ต่อมาครับกิจกรรมพัฒนาทากะเนาะ อันนี้ต้องรอดูในเกมว่าเขาจะพัฒนาถึงเลเวลเท่าไหร่เอ้ย อะไรนะ ระดับตำนานโดยสนับสนุนหินวิญญาณ สูงสุดถึงเลเวลห้าสิบหกอ๋อ น่าจะเป็น quest นะ ไม่น่าจะเหมือนตอนลูรี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็น quest ที่ เอ่อ ถ้าเป็นสายเปย์สามารถเติมอัดจนถึง ห้าสิบหก ได้โดยเร็วนะครับ ก็เขาช่วยนะ เขาไม่ เอ่อ เรียกได้ว่าไม่น่าเลือดและ หรือจะเรียกว่าเป็นการน่าเลือดเพิ่มขึ้น <laughs> ไม่หรอกนะครับ เพราะว่ามันเติมน้อยลงนะ ถ้าเกิดใครจะทำถึง อ๋อ สูงสุดถึง ห้าสิบหก ชิ้น ไม่ใช่เลเวล ห้าสิบหก นี่มัน แอบหลอกลวงนิดนึงนั่นนะเนี่ยนั่นเนี่ยนิดนึงนิดนึงนะครับ ห้าสิบหก ชิ้นนะครับ ผมดูผิดนะครับ ไม่ใช่เลเวลห้าสิบหก นะ โอเค สินค้าใหม่นะครับ เดี๋ยวไปไปดูนิดนึงนะครับ มีเพิ่ม raid นะครับ เอ่อ ตู้ฟ้าจะเป็นโคเซตนะครับ ตู้แดงเป็นทากะกับกิลฮาน อุปกรณ์จะเป็นเซตวาเรียนนะครับผม จำหน่ายหินวิญญาณด้วยรูบี้ โอเค นี่ครบแล้ว สินค้าใหม่นะครับ แพ็กทากะนะครับ สามแพ็กนะครับ อ่า เอ่อ แพ็กพิเศษกิจกรรมสัปดาห์นี้จะเป็นหินตี้บวกนะครับ หินแดง ยี่สิบ หินทอง สอง อัน ไม่รู้ราคาเหมือนกันนะครับ ตั๋วไข่งูนะครับ สามสิบโลนะครับ อ่า ไข่งู สามสิบ โล ตั๋วอุปกรณ์ สามสิบ โลนะครับ แล้วก็ผลึกแสง ห้าสิบ อันนี้น่าจะ พันหกร้อย หรือไม่ก็ สามพันสองร้อย แหละ ดูทรงแล้วนะครับ อืม เอ่อ แพ็กเปิดตัวทากะ อันนี้เป็นแพ็กกาชาตัวแดงนะ เหมือนเดิมนะครับ แพ็กเปิดตัวสัตว์เลี้ยงรินนะครับ ราคา หนึ่งร้อยหก สิบแปด บาทนะครับ อันนี้อ้างอิงจากราคารูบี้นะครับ ได้สุ่มสัตว์ฟ้าถึงแดงหนึ่งตัว ตัวเลขสัตว์เลี้ยงห้าใบ โอ้ยนี่ธรรมดา เออ พันหก อันนี้พันหกนะครับ เป็นสุ่มสัตว์ฟ้าถึงแดงสิบใบนะครับ แต่ว่าได้เศษชิ้นส่วนการันตีแค่ห้าเศษนะ เออ อันบนนี่ดี แต่ว่าเศษชิ้นส่วนการันตีได้แค่ห้าเศษนะครับ ก็แต่ซื้อได้ถึงห้าครั้งเลย ใครที่ต้องการจะ เอ่อ หาสัตว์ฟ้านะครับ เยอะๆไปผสมเนี่ย ก็สามารถมาจับจ่ายใช้สอยตรงนี้ได้นะครับ แพ็กนะครับ อัพแผนนะครับ แน่นอนมีแผนใหม่มาก็เอามาขายนะครับ ซึ่งผมเองเอาจริงๆก็หมดนะ เอ่อ ตำราอัพแผนผมตอนนี้ก็หมดเหมือนกัน ผมเพิ่งอัพแผนเมื่อคืน เอ่อ แผนสุดท้ายที่ผมอัพเสร็จไปคืออัพเมื่อคืนเลยนะครับ อันนี้นะ อืม อันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ อันนี้ เก้าร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็ พันหก แพ็ค พันหก นี่คือแถมบี้อีก พันหก ด้วยนะ อันนี้น่าสนใจนะครับ สำหรับคนที่จะเป็นสายเปย์นะ โทปาส สามพันสองร้อย ด้วยนะ โอ้โห เยอะมากนะครับ อันนี้แพ็ค แพ็คไข่งูเนาะ แพ็คไข่งู สิบโลนะครับ เก้าร้อยหกสิบ บาทได้สิบโล แถมหินทอง สามเม็ดนะครับ เฉยๆนะ แต่ว่าใครที่เร่งก็ไป ไปจิ้มกันได้ <laughs> นะฮะ เออ นี่ไข่ ไข่งู สามสิบ โล สามพันสองร้อย นะครับ แล้วก็แถมเพิ่มอีก สาม โล อ่ะ อันนี้คือ สามสิบ โล แถม สาม โลนะ เรียกได้ว่าก็คุ้มกว่าการไปซื้อแบบตามปกตินะครับ อืม มีหินทองให้อีก สิบ ก้อนด้วยนะ น่าสนใจเหมือนกัน ส่วนใครอยากจะเติมถูกกับราคาที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ ก็สามารถแวะไปเติมได้ที่ร้าน Elastic Shop นะครับ ช่วงนี้เรทก็ตึงๆนิดหนึ่ง แต่ว่าถูกกว่าแน่นอนครับ อย่าลืมไปใช้บริการกันได้นะ โอเคนะครับ สัปดาห์นี้เนี่ยก็หมดแต่เพียงเท่านี้ละนะครับ ในส่วนของแพ็คนะครับ รอเกมเปิดนะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามารีวิวกันอีกครั้งหนึ่งในส่วนของ live stream ช่วงเย็นนะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ